อ่าสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง วันนี้มาอยู่แปลงผักอันพอเด้อนี่นี่แปลงผักนี่แปลงผักตั้งชาย ผักตั้งชายเบิ่งงามกำลังสิงาม ดินงามแหมพี่น้อง ซื้อเพิ่นว่าซั่นกำหนึ่งยี่สิบสามสิบบาทบ่ได้หลายจักเม็ดเด้ กำลังงาม มื้อนี้อันสิพาพี่พาน้องมาอันเฮ็ดแนวกินอยู่ป่าอินทผลัมนี่ล่ะจ้า แม่น้องไอ้สิมาเก็บผัก
ว่าไปใน
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า ผักงามงามพี่น้อง ดอกผักบานดอกไม้ดอกกันผักซี่จีนนี่บ่แม่
ที่จีน
<laughs> ดอกผักกาดดอกผักซี่
ผักสลัดก็งาม
ผักไปกินกับ
จ้า
ผักงาม
อันข้าวปุ้นพี่น้อง
เก็บเอาผักนี่ล่ะไปกินปลอดสารพิษ
เอาผักอัน บ้านเฮานี่แหละไปกิน
ผักซี่ผักซี่จีน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
ได้หยังโอ้
แปวคา
ข่ากะสดๆจากต้นใบหูดกะอยู่ต้น
เอา เอา คา เอามาสองหัวแปลว่าเสียใส่ <laughs> วาง
แม่น้องไอ้เก็บผักจะข้าวก่อน
ผักซี่จีนพี่น้อง นี่
ผักกะงาม
งามผักดอกผัก
หอมเอา
ผักหอมพี่เป็น
ดอกผักหอมลกเอาเลย
นี่อยู่
หอมลกเอา
ห่วย ลูกของเรายังไดเก็บเอาไว้
เราบอกให้ลกมันกินบ่หมดมัน
โอ้ยมันลงหัวให้เราเนี่ย
มันกินบ่หมด อันมันโม่หนึ่งมาหอมแบงบ่ได้ลงหัวแล้วบอก
เด้
มันเดี๋ยวมันก็แผ่ออก
อืม อันหนึ่งหอมแบง
ข้าวโพด กำลังเป็นฝัก ข้าวโพดหวาน ดินงามพี่น้อง แม่น้องไฟกับแม่น้องไอ้พากันเก็บผักซอยกันเด้อจ้ะ
เก็บผักก่อนจ้ะ กินผักสดๆจากสวนเฮานี่ล่ะ พริกไปเฮ็ดลูกโดดพี่น้อง
บักพริกจักต้นสองต้นกระดกคัก
สามสี่
พุ่นกำลังแซมขึ้น
อยู่ในบ้านก็มีพอได้เก็บอยู่
ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง บ่ได้ซื้อเพิ่นสุอันสุแนวปานใด น้องเมตู่โดมกำลังปลูก
พู้น แม่น้องไผ่อันปลูกแตงโมแล้วพอเกิด บักถั่วบักอันอิหยังของแม่เกิดหมดแล้วเหลือบักแตงโมพี่น้อง
แตงโมมันใส่เวลา
เดี๋ยว
ผักอันนี้ก็งามผัก
อ่า เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ซี่นี่แหมโอ้ย
ไป
เดี๋ยวผักซอยกันพี่น้องฮะ
พอแล้วล่ะเฮา
หอมได้ไป
ได้แล้ว
บักทั่วจ้ะ
ทั่วพี่น้องทั่วก็มี
บ่หลายต้นดอกแต่ว่าก็
บ่หลายต้นแต่ว่าหน่วยหลายอยู่เด้เพิ่น
พอปลูกไว้ก็ได้กิน
นั่น หน่วยหลายอยู่
เก็บอยู่เก็บกินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ของเราอันย่านไก่แล้วเอาแนวห่อไว้
เอามาปลูกไว้แล้วแล้วก็นอนเฝ้าให้พร้อม นอนอยู่ทุ่งนาเลย
ไปใส่ดอกตื้นขึ้นกะอยู่น้ำผัก
งามอยู่เด้
บริบัติผักให้ลูกให้หลานได้กินนี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง ความสุขของเรา
ห้องเดียวมีหลายอันหลายแนวเด้อพี่น้องแถวนี้แม่นบักทั่วดินล่ะขึ้นนี่เกิดแล้วสามแถว บักทั่วดิน พ่อกับแม่มาปลูกไว้ มีบักทั่วดินมีแตงกวามี สารพัดอย่างแล้วมีหยังก็เอาลงมาปลูกไว้แต่กินพี่น้อง
แตงโมบ่ทันเกิดน้ำโมอยู่
แม่น้องไผว่าแตงโมท่านเกิด นี่แหละแนวเฮาสิอันแจงใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง
ไก่บ้านจ้ะไก่พอเที่ยงนี่ล่ะ
แม่น้องไผคั่วเรียบร้อยแล้ว
คั่วมาแต่ในบ้านแล้วจ้ะ
สิเตรียมเคียงติบัดนี้เนาะแม่น้องไผ
อันไก่เล่าสิบแปดโตเล่าไปขาย เก้าโต จงไว้ถ้าลูกถ้าหลานกินปีใหม่ หกโตวางสิล่ะ หมูมันใหญ่เด้นี่พี่น้องหมูน้อยๆก็เป็นร้อย
อ่าไก่แก่มันแผ่เร็ว ห่วย แม่น้องไผกำลัง เอาโอ้ยอย่าเป่าไฟยังสั่นเอา
โอ้ย สำลักควันพี่น้อง
เอาแนววี่เอา
ให้กินข้าวปุ้นอันน้ำยาไก่บ้านเด้อพี่น้อง
แม่น้องไผดังไฟก่อน แม่น้องไผกำลัง
แม่น้องไผตำเครื่องแกงแล้วเด้อพี่น้อง
ตำเคียง
ใส่แม่น้องไอไปเอาน้ำ
น้ำสิหยอดอ่ะคั่วไว้เพียง สิได้หอมหอม น้องไผกำลังข้างหม้อแล้ว
เกลือใส่จังน้อยจ้ะ
เฮ็ดในป่าอินทผลัมบรรยากาศดีมื้อนี้
น้ำหยอดให้น้อยหนึ่ง เทจากคือน้องไผ่บ่ได้เด้อพอพอพอ
โอ้ยมันแหมๆ
ขัวก่อนพี่น้อง เอาเครื่องเฮาลงไปขัวนำ
แม่น้องไผ่ขั่ว
หอมหอม
หอมๆกันเด้อพี่น้อง แม่น้องไผ่สิใส่
เอาเครื่องลงไปขั่ว มีหยังก็ใส่ลงไปขั่วหอมๆพี่น้อง บางหันแม่น้องไผ่ใส่อัน กระชายจ้ะ ไปซื้อกระกระชายน้ำไอ้ทุน เลยว่าเอาขิงให้แน่เอา เอิ้นคือกันอยู่ตัวเดียว
ไปหยัง
คนอื่นเพิ่นเอิ้นกระชาย
อืม เราเราเบิ่งคลิปประจำเด้นั่น
เราว่าเอาเอิ้นคืออ้ายอยู่ตัวเนี่ยนะ
เนี่ย
อ้าย
อ่า
เอาย่าน
ก็เอิ้นนั่นขิงว่าซั่นว่า
อืม
โอ้ยเกิดมาพ่อแม่ก็พาเอิ้นฉิงเนาะสิมาไปว่าก็ใช่มันก็อันเขาก็สิว่าโอ๊ยบ่ไทยไป
เราว่ามีผู้เอิ้นคืออ้ายอยู่ตัวนี่ว่า
เอาผงชูรสเด้อบัดนี้
ชูรส
ไปเจ้าไทย
ลงไปคั่วจ้ะ
เด้เป็นไทยเลย
ปลาแดกก็ลงไปคั่วใส่น้ำกัน
ปลาแดกแม่น้องไผ่ก็ตักไว้แล้ว
เดี๋ยวเวลาเราใส่น้ำเราก็จั่งเติมอีก
ไผ่ขัวก็เนิ่นกับไอ้หวนหวนขึ้น
คั่วให้มันแห้งๆอีกจักหน่อยกันหอมๆพี่น้อง
ใส่เครื่องปรุงครบหมดซุแนวไปแม่น้องไผ
ครบแล้วแต่ว่าบัดเราเติมน้ำเราก็ต้องได้ปรุงอีกรอบ
ครบแล้วติ
ลูกโดดบ่
ไผ่ขัวเติมน้ำกันเด้อจ้ะ
ลูกโดดอยู่ไสนี่เด้ลูกโดดลงไปคั่วไว้เลย
อ๋อเอาลงเดือดใส่
หมูก็มีเด้อ
เด็ดมา
แต่ว่าบุญมัน
อ้าวพี่น้อง
คั่วจน แห้งหอมแล้วพี่น้อง
หอมห่วยๆเติมน้ำแล้วกัน พอบ่ล่ะน้ำ
เติมใส่อีกจักหน่อยกัน อืมพอบัดนี้ปรุงไฟขึ้น
นี่ก็ผัก
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบาแต่ว่าบุญหลวงปู่หลิวเหยียบไปมานะเหยียบเรียกแม่น้องไฟ
ผัก
หลวงปู่หลิว
โสกันเด้อพี่น้องกำลังโสกัน
โอ้ย หลวงปู่ก็ซอยแม่น้องไอ้คือกันล่ะน้อง
ดวงผู้ใดสิดีถ้ารุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เหยียบไปเด้อ อันแม่น้องไอ้โชคดีแม่น้องไอ้สิเลี้ยงหมู
ผู้ใดสิโชคดีก็โม
สิเลี้ยง
แม่น้องไผ่ติด
เติมปลาแดกอีกจ้ะ
เติมปลาแดกพะนะ อย่าง โอ้ลมแห้งคักเด้อพี่น้อง
เอาเข้มเข้มข้นข้น ข้น ข้น
เติมปลาแดกเติมน้ำปลาลงไป
น้ำปลา จ้ะ
ชิมเบิ่งแหน่แม่น้องไผ่
เดี๋ยว ชิมมันก่อนจางขึ้น
ไผ่ชิม
ออกไปนี่อีกละไปเอาของเขามาได้คนหน่อยๆไป
แซ่บบ่
แซ่บแล้วอ่ะ
เข้มข้น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยปรุงแล้วเด้อบัด
แกงไก่เดี๋ยว
เอาติ
บ่ทันได้ใส่อัน
<laughs> ที่
ลืมลืมลืมใส่
เลือดกับว่า
แม่น้องไฟลืมว่าโอ้ยแม่น้องไฟลืมพี่น้องเอ้ย
อันนี้พี่น้อง ลืมใส่เอา
มันได้แล้ว
แนวลืมแหม
ลืม
เอาอีกโดนเติบอยู่เด้บัดนี้
ปงว่าท่านใด
เดี๋ยว
พี่น้องแม่น้องไฟลืมเอาแล้วแม่น้องไฟลืม
ข้างอีกจังหน่อยกันลืม ลืมใส่อันเลือดพี่น้อง ขอบคุณ
พี่น้อง
ใส่หอมเลยเด้อพี่น้อง พอดีพญรุ่นไปเอาข้าวปุ้นมาให้
สามโลพี่น้องมัน
สวัสดีครับ
สามโล
ยินดีสารมาหน่อยครับ
ถึงเราของก็มาแต่ใส่หนูหมานบ่ล่ะพญรุ่น
คนอยู่กินอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออก
อ่า
ห้ามมันอยู่เด้
ไปเอาออกบัดกินโลดพี่น้องมันสิ
อันนี้สุกฟดวงลวงแล้วพี่น้องบัดนี้แม่น้องไฟสิปรุงลง
ปงกัน
เอาไปโอ้
นี่แกงไก่ใส่บักฟักเด้พี่น้อง
บักฟักบักแป้ง
ข้อยก็สิตัดสินใจยากจังไดบัด
แม่อยาก เลยจัดให้
แม่น
อืม
แนว
มื้อนี้สองเมนูเด้อพี่น้อง
เมนูแกงไก่ก็สิแซ่บนะ
เพราะว่า แกงไก่ใส่บักฟัก อันนี้บ่ได้ถ่ายทอดถ่ายทำอีพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งแต่ตอนตักนี่ละ
ตอนสุกแล้ว
เนาะ นี่ครับ
บักฟัก
กินนี่ละบัด
บักฟักกับยุคู่สาเนี่ยล่ะคนนี้นั่น
ทีมงาน
ปุ่น
เดี๋ยวน้ำยากระปุ้นแล้วบัดนี้ที่ตักสู่พี่สู่น้องกิน เดินทางกับปลอดภัยเด้อพี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับซองปีใหม่นี่เรียกว่าผู้ขึ้นมาใหม่ก็เกี่ยวขาดปลอดภัย
กินข้าว
หอดบ้านหอดเฮียนหอดลูกหอดเต้าหอดพ่อหอดแม่เนาะ
กิน กินข้าวกินข้าวอิ่มก่อนจังอวยพร
อืม
<laughs> ว่าถ้าได้กินข้าว
<laughs> บ่ได้อวยพรให้กำลังใจเพิ่นผู้เดินทาง
ใจ
หิวนอนก็พักผ่อน
ค่อยไปค่อยมา
บ่หาแต่ป้อมน้ำมันดอกบ่ได้ทำเลดีๆจอดนอนรถห่มดีๆอืมพักผ่อนไปนำ เดินทาง โอ้ที่เด็ดที่เด็ด
แกงไก่ใส่ข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
น้ำยา
เอาไฟจะมาเป็นสัตว์
เอฟซีหลายหม่องหลายบอนโอ้ยอยากกินฝีมือแม่น้องไผ่เด้โอ้ยอยากน้ำมันโอ้มาคอนมาเขินเพิ่นนี่ล่ะอยากน้ำโลกน้ำไผ่โควิดจะว่านั่นน่ะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อิหยังก็โอมิครอน
โอ้ไม่คอน
โอมิครอนนั่นล่ะอืม
โอ้ไม่
อันเด้อพี่น้อง
ผู้ใดเนาะโอ้ไม่กวาดเพิ่นน่ะอันที่เขาว่าแม่
สิเศร้าอยู่ดอก
จูไปจีบยอดมันหยา
เที่ยวรถอ่ะ
แต่ว่าก็บัดว่าเนาะ
เนี่ย จีบยอดยอดมันมันมัน
โอ้ตอนไก่โคโลกิเลอยู่พี่น้อง
เอาเขาจำเขา ต้องพระ
โอ้ยเบิ่งดูตอนนี้
ตับนี่ติดตักไว้ให้พอ
อืม
ลูกหลานน่ะอันนี้อยู่เนี่ยกินกินนี่ตอนเป็นแนว
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เอา
มันหวานมันเละแรง
เอาตับออกให้พอกันมันสิหายากนะ
แรง ดวง ดวงไปสิ
ไปดวงมัน <laughs> ดวงไฟดวงมัน
ดวงไปสิ
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้หมู่ไทยกรุงเทพหมู่ หน้าพิษหน้ายุทธหน้าวิทย์ก็บ่ได้มาหมอพ้อยก็บ่ได้ขึ้นมาเด้อปีนี้ปีใหม่ปีนี้
เอานำมาแล้วคนหมด
ยากน้ำโลกน้ำไฟยากน้ำบัดว่าเนาะ
โลกยันโลก
ต่างคนต่างย่านกันเฝ้าระมัดระวัง เอฟซี หลายหม่องหลายบอนโอ้ยอยากไปหาเด้พญรุ่นก็โอ้ย คือฮอดคือถึงก็โทรมาเด้อช่วงนี้เพราะว่ายากน้ำ
มาสดขอบคุณเด้อพี่น้อง
กฎการ ระเบียบการของเพิ่นก็ยังเคร่งครัดอยู่ยากน้ำโลกสายพันธุ์ใหม่
โอ้แม่ก่อน
แต่ว่าปานนั้นแต่ปานนั้นว่าปียังมีติดไล่ซื้อยังบ่ตกสอน้ำหมู่เด้โรคสายพันธุ์ใหม่ก็ยังเป็นน้ำเขาอยู่ของว่าปีเฮาแต่ว่าก็อยู่บ้านใดก็บ่ทันฮู้ดอกเพราะว่าได้ยินเพิ่นประกาศอยู่ ยังได้ เอฟ ซี สุหมองสุบอนให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคจากภัยเด้อพี่น้อง
มาเด้อกิน
สู้ๆกัน
น้ำยาไก่จ้ะแซ่บ
พริกผงก็มีพริก
หน่วยกับ
หน่วยก็มี
มา
เรียก
ผู้ใด
มามา
เอาว่าติ
มักแบบใด
ฮ้อนฮ้อนเปล่าบ่ได้
แม่นว่าซิมน้ำยาเบิ่งนะแซ่บบ่นะฝีมือตกบ่ฝีมือยังคงเดิมอยู่
เอาสองจานพุ่นกัน
แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บ
เด้อ
ข้าวปุ้นกินบ่ได้ก็แซ่บพี่น้อง
เอา อืมน้ำกินง่ายเนาะ
แม่น
อ่า
ปวดแขวปวดฟันก็กินง่ายเด้ข้าวปุ้นนี่บ่คือแนวอื่นเด้ แต่ว่าว่าแต่ปวดแขวตอนใกล้สิบ่เหลียวบ่ไหวเด้อล่ะ เป็นได้ไหมตัว
แซ่บ
เอา
แซ่บ
มาเด้อจ้ะ
เด้อ
แซ่บๆกัน
เป็นลูกโดด
หืม
ครับเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
แกงข้าวปุ้น
หอมแกงบักแป้งบักผักหอมห่วยๆแต่ว่าน้ำยากระปุ้นนี่ติ
คืออั่น คือลงเกี่ยวข้าวแม่น
ยามมาเกี่ยวข้าวนี่ โอ้ยซุมื้อนี้มันบ่ได้นั่นแล้วมีตัว
นี่หาคนเจียวเขา
เอา แตรถเกี่ยวแล้วซุมื้อนี้
เอาลูกโดดบ่
หน้าหน่อยหน้าหลายเกี่ยวเบิด มันบัดว่าเนาะตามยุคตามสมัย เอาแตาฟรีไปปุ่นบ่นี่
มันมีเห็ดเป็นสิ่ง
เด้อ เอฟซี สมองสุบัติแล้วครับกินข้าวปุ้นน้ำกัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บัดนี้เฮา
บุญน้ำกัน
อืม
อื่นทั้งไปแจกโรงทาน
โอ้เฮียซะเนาะ ปุ่นคือเสียนดีถึง
มันน้ำแกงใส่อีกจังนัว
หืม
แต่พี่จะใส่ ขอบคุณน้อย
ข้าวปุ้นเหนียวนุ่มดีเว้ยเนาะ
อืมที่พวงกันบ่เผ็ด
ต้องพริกหน่วยทั้งหลบเดือด
เห็นแต่แม่น้องไอ้หลอนกินแต่ผีผงบ่มักเนาะ
มันหอมมันหอมใส่พริกผง คน กินบัดได้ก็แซ่บบัดนั้นเนาะ แกงข้าวปุ้น
ใส่กบย่างแซ่บอยู่แม่ตัว
ย่างก็สิแกงอยู่
บ่มีสอมเนาะ
ย่างไว้อยู่
ที่จริงว่าสิ ย่างไว้อยู่
แต่ว่ามื้อนี้เอาไก่ก่อน อันดับแรกไก่เราดี
อันเด้อน่ะพิษน่ะยุด น่ะวิทย์นั่นล่ะ มากินแกงข้าวปุ้นมัน พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนล่ะ
บ่น่ะวิทย์สิมาไหม
เริ่มกัน
ได้มาแต่พอน้องไผ แล้วมาแม่เอาของ ซื้อๆดอกพี่น้อง
มามาแล้วก็ไปแล้ว
บ่น่ะมีวิทย์มาว่าสิ ส่วนเฮ็ดหมูหันตัวนี้เดี๋ยวนี้ พอดีเด้อสนุก
มาบ่ได้ที่จริงว่าสิมาทั้งลูกได้ พอ บ่ได้มาโดนหรอก
งาน สองปีเดียว
มันเป็นเบ้ามันหรอก
สองปีเนี่ย
จิตันไตเติ้ล
เป็นมาร้านเป็นเบ้าก็ได้มา
เอา
อืม
ไกลหน่อย
กำลังดื้อ
โควิด
ถ้าอยู่ดอก
เดี๋ยว
คนบ่ขึ้นบ้านหลายมั้งเดี๋ยวเบิ่ง
ขอไปเอาน้ำให้
เพราะว่า
หลายเด้
คนบ่ขึ้นบ้านหลายแม่นบ่
คนบ่ขึ้นห้องกันเด้
หลายอยู่ ผู้เพิ่นย้านเพิ่นก็บ่ขึ้นเพิ่นย้านนำทางเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ให้
ถ้ามา
ขึ้น
ระวัง
รถส่วนตัวก็
ไปไหม
เพิ่นก็ให้ระวังเอา
นั่น
เพิ่นก็ให้ป้องกันเอาแหมเพิ่นเพิ่น
อืม
ใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็ ล้างแอลกอฮอล์ แซ่บแซ่บพี่น้องกินบ่ได้ก็ได้
รวมกันอยู่
ยังเบิ่งเจ้ารถตั้งแต่ บ้าน
จะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสุหมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามเดินทางกลับบ้านกับเมียงก็ปลอดภัยหรือว่าผู้ขึ้นมากก็แคล้วคลาดปลอดภัยเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมกับพวกครับชุดใหญ่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดงฮอดบ้านสงาม
สวัสดีจ้า